สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูนี่เลยค่ะ เจ้า ต้นคอนโดนางฟ้านะคะ ดูความสวยงามของดอกกันนะคะ อ่า เดี๋ยวอันนี้คือดอกเดียวๆนะคะ ให้ดูสวยมากนะคะ นี่นะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆข้างในเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ข้างในดอกของนางนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ เวลาดอกเขาร่วงโรยแล้วเขาก็จะติดดอกเหมือนกับแก้วมังกรน้อยๆนะคะ สามารถกินได้ด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วดอกนะคะที่มีลักษณะตุ่มๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปกินได้เหมือนกันนะคะ ไปต้มนะคะ นี่นะคะ ดอกตุ่มๆแบบนี้นะคะ ไปต้มแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็ตัวลำลำต้นของเขาที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็ไปปาดในช่วงที่เป็นหนามนี่ออกนะคะ อ่า ก็สามารถไปปรุงอาหารไปแกงได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูต้นแล้วก็ความงามของดอกเขาแล้วก็ดอกเขาว่าออกเยอะขนาดไหนนี่นะคะ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้นนี้ข้างหน้าจะมีอายุประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มากนะคะ นี่ให้ดูไกลๆ ยังความใหญ่ของเขาไม่หมดเลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม สองถึงสามเมตรนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่ก็คือต้นเต็มของเขานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีนะคะ นี่นะคะ ดอกเขาเต็มต้นเลยนะคะ เขาจะบานเฉพาะตอนเช้านะคะ เดี๋ยวพอสายๆมาดอกเขาก็จะหุบหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อ้าว สวยมากนะคะ นี่กำลังจะเริ่มบานนะคะ นี่ก็บานแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ชัดๆนี่นะคะ สวยนะคะ เป็นคล้ายๆกับแก้วมังกรนะคะ นี่นะคะ เป็นกระบองเพชร ดอกเยอะมากเลยค่ะ ดอกเยอะมากเห็นไหมคะ บานเต็มต้นเลยค่ะ เช้านี้นะคะ เยอะมาก อ๋อ มีเห็นลูกด้วยนะคะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะ แดงๆข้างในนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เห็นชัดไหม นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ สีแดง สีแดง เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีแดงนะคะ สีแดง เห็นใช่ไหมคะ เนี่ยคือลูกเขานะคะ สามารถรับประทานได้เหมือนแก้วมังกรนะคะ แต่เนื้อก็จะน้อยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เอากับ อ่า นะคะ ดอกเขาเต็มต้นเลยค่ะ เขาเรียกว่าคอนโดนางฟ้านะคะ หรือว่าปราสาทนางฟ้านะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เป็นนอกจากสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นที่อาศัยของนกนะคะ มีรังนกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีรังนกนะคะ แล้วก็เจ้ามวลหมู่พมรนะคะ ผึ้งน้อยนะคะ ก็จะมาหา หา อ่า ชมความงามนะคะ แล้วก็มาในเรื่องของเกสรนะคะ อ่าผึ้งก็จะมาหาหาน้ำผึ้งหาเกสรนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะมีผึ้งนะคะ มีผึ้งน้อยหมูพมรน้อยนะคะ ก็มาตอมนะคะ ค่ะ สวยงามแล้วก็รับประทานได้ด้วยนะคะ สวยมากดกมากบานเยอะมากค่ะเช้านี้นะคะ เห็นไหมคะเยอะมากๆ แล้วก็มีร่องรอยของความเหี่ยวหุบของดอกที่บานไปเมื่อวานแล้วนะคะ นี่นะคะ อ่านะคะ ก็ลาไปด้วยเจ้ากระบองเพชรนะคะ อืมกระบองเพชรนะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้วด้วยนะคะ